ก็คือน้องไดโนเสาร์หุ้มเกราะ
อืม
ที่มีชื่อว่าแองกิโลซอรัส
อือฮึ
อาบันชอบไหมตัวนี้
ชอบ
คือแค่หางมันก็ยาว3 เมตรแล้วอะคือหางมันเนี่ยยาวเท่าช้างหนึ่งตัวแล้วอะ
หางนี้มีเอาไว้ฟาดศัตรูเปล่า หรือว่าไว้ดายหญ้าหรือว่าอะไร
เอาไว้ฟาดศัตรู ก็สมมุติใครจะไปจิ้มตูดมันเนี่ย มันก็คงเอาไอ้ตุ้มนี้แหละฟาด
เออ
เขาเพิ่งค้นพบฟอสซิลของตัวใหม่ มันเป็นตัวที่แบบหนามเต็มตัว สไปโคเมลัสอเฟอร์ เราขอตั้งชื่อให้มันว่าน้องทุเรียน
โอ
สไป้โคก็คือมาจาก spike น้องสไปค์คือเขาเจอพวกกระดูก
อืม หู
ที่ มัน
เป็นเราคิดแว็บแรกคืออะไรรู้เปล่า
อาวุธยุคกลาง
อืม ใช่
<chuckles> คือมันเป็นลักษณะเป็น แท่งซี่โครงของมันอะ มีหนามโง้งเนี่ยออกมาจากซี่โครงเลย
อืม
คือแล้วเป็นลักษณะเหมือน ถ้าใครนึกภาพไอ้ปลอกคอหมาบูลด็อกอะ
อือฮึๆ
มันจะเป็นเหมือนแถบซี่โครงแล้วก็เป็นหนาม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 ออกมาอย่างนั้นน่ะ
อืม
ซึ่ง อันนี้เป็นสัตว์เพียงชนิดเดียวเลยนะ ที่เขาเคยเจอลักษณะแบบนี้ คืออย่างไอ้น้องแองกี้เนี่ย
อืม
น้องแองกิโลซอร์เนี่ย
อืม
ไอ้เกราะของมันน่ะ มันไม่ได้งอกมาจากตัวกระดูกซี่โครงมันไง มันคือเป็นของเป็น แผ่นแข็งๆที่อยู่บนผิวหนัง
อะอย่างงี้เหรอคือหมายถึงว่าเหมือนเป็นกระดองเต่าเงี้ยเหรอแล้วงอกบนกระดองเต่าแต่ว่าไม่ได้ทะลุกระดองเต่ามาจากตัวเนื้อ
ใช่ แต่ก็อย่าพูดถึงเต่าเลย เพราะเต่ามันซี่โครงมันก็คือกระดองเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะสับสน
อ๋อ อืม
แต่ให้นึกแบบเป็นหนามกิ้งก่าอะไรทั่วๆไปอย่างเงี้ย
อะฮะ
มันจะมีไอ้แผ่นเปลือกไอ้แผ่นผิวหนังที่เป็นแข็งๆนึกออกป่ะ
เกล็ด
เกล็ดๆแข็งๆงั้นน่ะ และไอ้ของไอ้น้องแองกี้เนี่ย ก็คือเกล็ดที่แข็งเป็นพิเศษ เป็นเกราะหุ้มร่างกายอยู่อย่างนั้นน่ะ
ๆอืม
แต่มันไม่ได้งอกออกมาจากกระดูกซี่โครงนึกออกไหม
อือฮึ
แต่ไอ้ตัวสไปค์เนี่ย ก็คือหนามทั้งหมดของมันน่ะ งอกมาตั้งแต่จากกระดูกข้างในจนทะลุหนังออกมาข้างนอกเลย เขาบอกว่าเป็นไดโนเสาร์กลุ่มแองกิโลซอร์เนี่ยที่เจอที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมา แล้วเป็นครั้งแรกที่เจอในทวีปแอฟริกา
อืม No ปกติเจอที่ไหนกันเหรอ
ก็เจอไปทั่วแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่แต่เจอที่ไหนเนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่ากับความเก่าของมัน คือที่ผ่านมาเนี่ยไอ้อย่างน้องแองกี้
อ๋อ
น้องแองกี้เนี่ยนะเราเรียกชื่อเล่นมันไปแล้วอะ
แองกี้ไปเลยน่ารัก
น้องแองกี้เขาเจอในยุคครีเทเชียสเนี่ย
อืม
ยุคครีเทเชียสก็คือว่าหลังจูราสสิกมาแล้วอะ
อือฮึ
แต่ว่า ไอ้น้องสไปซ์เนี่ยคือเจอในยุคจูราสสิกเลยประมาณแถวกลางๆจูราสสิกก็คือย้อนกลับไปเราไม่แน่ใจว่าเป็นหลักหลายสิบล้านปีอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะนั้นมันก็เลยบ่งบอกถึงว่า อ๋อถ้าอย่างนี้เนี่ยมันไล่ไทม์ไลน์มาน่ะคือไอ้เจ้า ไดโนเสาร์แก๊งเนี้ยแก๊งรถถังอะ ไอ้ความเป็นหุ้มเกราะของมันที่เกราะเป็นเกราะอะนึกออกปะ เป็นโล่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หางตุ้มอะมันมาทีหลัง
อืม
ไอ้พวกยุคแรกๆอะเป็นพวกหนามมาก่อน
อ๋อ แล้วมันลดทอน เปลี่ยน ลดทอนหนามลงไปเนาะ
อาทีนี้เนี่ยเราดูหนามให้ครบก่อนเนาะมีหนามตรงหางมีหนามตรงตูดแล้วก็มีหนามตรงคอ
นี่มันคืออาวุธชัดๆบอกเลย
เออ
มองแล้วเหมือนอาวุธยุคกลางมากเลยอะที่แบบลูกตุ้มหนามมั่งอะไรมั่งดาบ saber มั่ง
เออ
เครื่องไถตัดมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยที่มันจะมีแบบว่าเข็นแล้วตัดมนุษย์หมดเลยอย่างเงี้ยนี่คือแบบอะไรกันเนี่ย
เออแต่บันเชื่อหรือไม่ว่านักวิทยาศาสตร์เขาสันนิษฐานกันว่า คือมันอาจจะเป็นอาวุธก็ได้นะ
อือฮึ
แต่ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งคือมันอาจจะไว้อวดเขาอวดหนามกัน
สาว อวดสาวเงี้ยเหรอ
เอออวดสาวกัน
อาสาวชอบหนาม
คือบางทีเนี่ยถ้าเป็นอาวุธอย่างเดียวอะใช่ว่ายาวยิ่งยาวจะยิ่งดีเพราะว่ายาวแล้วมันหักง่าย
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดจะโชว์ความอลังการน่ะ หรือความซับซ้อนของเครื่องประดับอย่างเงี้ย
อะฮะ อา
อันเนี้ยคือไว้อวดสาว
ก็คือแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยการที่มีหนามอาจจะเพื่อ อวดสาวด้วยหรือว่าบางทีก็คืออาจจะเอาไว้ ป้องกันตัวเองจากศัตรูด้วย
คือเอาไว้เป็นอาวุธสู้กันแต่เน้นแบบเน้นไปแทงเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อือฮึ อืม
แล้วก็เน้นแบบโชว์นี่แหละพูดง่ายๆคืออวดอะเป็น
อือฮึ
ผลผลิตของกระบวนการคัดเลือกทางเพศ
อืม
นี่คือที่นักวิทยาศาสตร์เขาสันนิษฐานกันนะ เสร็จแล้วเขาบอกว่า พอมันไอ้การคัดเลือกทางเพศหรือว่าตัวไหนหล่อสุดเนี่ย <chuckles> ก็หนามยาวสุดอย่างเงี้ยพอผ่านไปยุคหลังๆอะมันถึงค่อยเปลี่ยนหนามพวกเนี้ยมาให้กลายเป็นเกราะที่เอาไว้ใช้งานจริง
อา อือฮึ
ในการป้องกันตัวจริงๆ
อืม
ที่แบบว่า เพราะว่าในยุคตั้งแต่จูราสสิกไล่มาครีเทเชียสอะพวกผู้ล่าตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยตัวใหญ่ขึ้นเรื่อย
อือฮึ
ทีเล็กอย่างเงี้ยมายุคครีเทเชียสมาทีหลัง
อืม
เพราะฉะนั้นในยุคหลังๆมาแล้วเนี่ย แรงกดดันที่จะต้องให้ป้องกันตัวจากผู้ล่าขนาดใหญ่มันมีมากขึ้น
อ้าวเรานึกว่าหนามเนี่ยคือ T-Rex น่าจะเคี้ยวไม่อร่อยก็เลยไม่เอา
เราก็ไม่รู้นะแต่เรารู้สึกว่าไอ้เรานี่เราพูดตามนักวิจัยที่เขาศึกษาเขาบอกว่า
อืม อือๆๆ
ยุคหลังๆอะไอ้พวกหนามพวกนี้หดไปกลายเป็นเกราะแล้วก็ไอ้หนามตรงหางก็เปลี่ยนกลายเป็นลูกตุ้ม
อืม
ที่มันดูแบบแข็งแรงขึ้น ใช้งานจริงได้มากขึ้นมีฟังก์ชันในการป้องกันตัวมากขึ้นคือมีการ shift จาก ทำหล่ออวดสาว มาเป็นคือมีเครื่องเคราต่างๆงอกออกมามากมายเนี่ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนเป็นเกราะที่เอาไว้ใช้งานจริงมากขึ้นอืม
เจ้าหนามเนี่ยเจ้าน้องทุเรียนเนี่ยก็คือว่าเห็นตรง
อา
ร่องที่มันไม่ใช่หนามขึ้นเปล่าเป็นร่องว่างเนี่ยอันนี้คือเป็นหนังนิ่มๆอย่างงั้นหรือ
เออๆน่าจะแข็งเหมือนกัน
โอ้ แสดงว่ามันก็คือแข็งอยู่แล้วแล้วมีหนามด้วยจริงๆเป็นอาวุธร้ายแรงมากแต่ว่าสุดท้ายพอในยุคหลังมา
เออ
กลับลดหนามลงแต่ว่าเอาหนามเนี่ยไป
เปลี่ยนเป็นแผ่นเกราะ
โยกไปเป็นทรัพยากรทำแผ่นเกราะให้แข็งขึ้นหนาขึ้น
เออแล้วก็ไอ้ตรงปลายหางก็เปลี่ยนเป็นตุ้มแทน
มีคนให้สมมติฐานด้วยว่าน้องอาจจะไปเกี่ยวกับต้นไม้กระดูกหักตุยเยอะก็เลยอาจจะ
เออเป็น
ตัวที่มีหนามเยอะอาจจะไม่รอด หรือว่าตัวเมียอาจจะไม่ชอบก็ได้
อืม เนี่ยเราก็พูดตามที่นักวิจัยเขาว่านะแต่ว่าเราว่ามันก็เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจว่าของที่เคยมีฟังก์ชันอย่างหนึ่ง
อืม อือฮึ
ในยุคบรรพบุรุษอะ
อืม
พอมายุคหลังๆมันเอาของเดิมเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่ถ้าเราไม่ได้พูดจาก ถ้าเราสมมุติเราไม่ได้ไปฟังว่านักวิจัยเขาว่าไงอะ
อือฮึ
เราก็จะทึกทักไปว่าไอ้แบบหนามเนี่ยมันน่าจะป้องกันตัวได้โหดกว่าแบบเกราะอีก
อืม
แต่ปรากฏว่ามันกลับกันแฮะเออ
เพราะว่า evolution หรือการวิวัฒนาการจะต้อง
หมายว่าการวิเคราะห์ของเขาอะเขาบอกกลับกันกับที่เราคิดเออ
ใช่ๆๆ เออ เพราะว่าสิ่งที่ คือหมายถึงว่าทั้งคู่ไม่ว่าพี่หมีหรือเขาอะจะคิดหรืออะไรก็ตามเนี่ย
เออ
มันก็คือ argue อยู่บนพื้นฐานที่ว่า การเปลี่ยนแปลงใดก็ตามจะต้องเปลี่ยนไป เพราะมันทำให้อยู่รอดได้มากกว่าเดิม ไม่ว่าจะหาอาหารได้ หรือว่ามีแฟนได้ หรือว่าป้องกันตัวจากศัตรูได้ถูกไหม?
ก็ถ้าในแง่วิวัฒนาการเนี่ยลักษณะที่เกิดขึ้นมันจะมีแรงเขาเรียก selective pressure คือแรงกดดันว่าคัดเลือกให้มันเกิดขึ้นมา
อืม
เหมือนแรงกดดันที่คนเราไปคัดเลือกให้เกิดหมาพุดเดิ้ลขึ้นมาอย่างเงี้ย
อือฮึ
จากหมาที่หน้าตาไม่ได้เป็นพุดเดิ้ลน่ะ
อืม แต่นี่คือแรงกดดันจากข้างนอก
อา จากข้างนอกก็คือมันจากข้างนอกหมดแหละก็คือ
อืม
อย่างในกรณีหมาก็คือคนเนี่ยคือแรงคัดเลือกแต่ในกรณีไอ้อย่างไดโนเสาร์แก๊งหุ้มเกราะเนี่ยก็คือ เรื่องของการผสมพันธุ์ก็เป็นหนึ่งในแรงคัดเลือกเรื่องของการรอดเอาตัวรอดจากไอ้เจ้าผู้ล่าตัวใหญ่ๆก็เป็นอีกหนึ่งแรง แล้วก็เรื่องของการ ไม่ใช่อวดสาวแต่ต่อสู้กับตัวผู้ด้วยกันเผ่าพันธุ์เดียวกันน่ะเหมือนกวางเอาเขามาสู้กันอย่างเงี้ย
อือฮึ
กวางนี่มันไม่ได้มีเขาว่าไปทิ่มเสือไง
อืม <chuckles>
มันกวางก็คือเอาไว้ขวิดกับกวางเนี่ย
อืม <chuckles> เทียมเสือไม่รอดหรอก
เออคือศัตรูส่วนใหญ่จริงๆเอาจริงๆอะศัตรูส่วนใหญ่คือเผ่าพันธุ์เดียวกัน
อืม อือฮึ
ก็จะเป็นแรงพวกเนี้ย balance กันไป balance กันมาแล้วก็ดูว่ามันออกมาในทิศทางไหน
อืม
ถ้าออกมาในทิศทางไอ้ผู้ล่าไม่ค่อยโหดมาก มันก็จะเจียระไนออกมาเป็นวิจิตรอลังการแบบหางนกยูงบ้าง
อือฮึ
ไอ้แผงคอของไตรเซราทอปส์บางรุ่นที่แบบว่าแผงบ้าอะไรของมันว่าแบบแบกมาหนักกี่ตันวะเนี่ย
อ๋อ เออ ๆ เคยเห็นพี่หมีเอามาให้ดู
เอออะไรอย่างงั้นน่ะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่แรงกดดันในเชิงอยู่รอดในเชิงไม่ให้โดนกินมันเข้มมากขึ้นเรื่อยๆอะ
อืม
มันก็จะเกิดก่อกำเนิดอวัยวะที่เอาไว้ใช้งานจริงได้มากกว่าสวยงามมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม แต่ว่าสมมุติฐานของนักวิจัยที่เขาเจอน้องทุเรียน
เออ
ก็คือบอกว่า กระดองที่แบบหนา
<chuckles>
ๆ เอ๊ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เกราะหนา ๆ
อา
ป้องกันตัวได้ดีกว่าแบบหนาม นั่นคือสมมุติฐานเขา
อาใช่เขาว่าว่าอย่างงั้นเขาว่าว่าอย่างงั้น
อืม ค่ะ
เออ
เออ สนุกดี
อันนี้ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวต่อก็แนะนำให้ไปอ่านเพิ่มเติมงานวิจัยกันได้นะครับหรืออ่านข่าวก็ได้หรือ
อืม
เดี๋ยวเนี้ยก็มีเพจที่ วิเคราะห์เล่าแล้วกันเล่าเรื่องราวความรู้เรื่องไดโนเสาร์แบบเชิงลึกอะลึกกว่าพวกเราอะ อย่างเช่นเพจ ไดโนเสาร์เล่าแบบไทยๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
อันนี้ก็จะลงเชิงลึกเหมือนกันคือเขาบอกว่านักวิจัยพวกเนี้ย มาจาก ประเทศเราไม่แน่ใจมาจากประเทศไหนแต่เป็นฝรั่งกันน่ะ
อืม
เสร็จแล้วเขาไปขุดกันที่โมร็อกโกไง
อือฮึ
แล้วกลายเป็นว่า สุดท้ายเนี่ย ตกลงกันว่าจะไม่เอาฟอสซิลพวกนี้ออกมาจากโมร็อกโกเลย
ว้าว
และจะเป็นลักษณะแบบให้ใครก็ตามที่อยากวิจัยอ่ะให้บินมาวิจัยที่โมร็อกโก
โอ้โฮ
แล้วทำพิพิธภัณฑ์ไว้ที่นี่แหละไม่ต้องเอา ไปไว้แบบสมิธโซเนียนหรือ
ว้า
ที่ไหนก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย
ว อันนี้คือเป็นเพราะว่าโดนกฎหมายควบคุมด้วยหรือว่า
อาจจะเป็นทั้งกฎหมายด้วยแล้วก็เป็นความตั้งใจของทีมงานเขาด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยแต่เขาก็คือเคารพมากเลยนะ
แล้วก็มีการรวมทีมกันระหว่างนักบรรพชีวินของทั้งท้องถิ่นแล้วก็ของเมืองนอกเอ้ยของฝรั่งด้วยอะไรเงี้ย
อือฮึ อืมก็คือให้เห็นโมเดลของการทำงานที่แบบถึงแม้ว่าเป็นคนนอกเข้ามาแต่ว่าเคารพคนในแล้วก็ให้มีส่วนร่วมกันเนาะ
เออ อ่า ใช่
แล้วก็ไม่ได้แบบว่าคนนอกเข้ามาขุดเสร็จแล้วก็เอากลับบ้านตัวเองหรือเอาไปขายที่อื่นหรือเอาไปแสดงที่อื่น
เออ อันนี้บันว่าดีไหม
อืม เราว่าเป็น good practice นะเป็นแนวปฏิบัติที่ดีอะค่อนข้างใส่ใจแต่ว่า
เนี่ยคนนี้คือนักวิจัยชาวโมร็อกโกอืม
อืมเจ้าถิ่นนะ
ใช่นี่คือเจ้าถิ่นเออ